สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ต้องขอขอบคุณคุณเจฟฟรีย์นะครับที่ได้นำความรู้ศัพท์ทางดนตรีคำว่า Rallentando คำว่า Rallentando นั้นแปลว่าช้าลงทีละนิดทีละนิดช้าลงทีละเล็กทีละน้อยนะครับพี่น้องครับอะไรในชีวิตของเราที่ช้าลงทีละเล็กทีละน้อยบ้างคิดถึงเวลาที่เครื่องบินนะครับเครื่องบินเนี่ยเวลาจะ landing นะครับเขาต้องลดเพดานบินลงนะครับ เวลาลงมาสักระยะหนึ่งนะครับเราจะได้ยินเสียงครึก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 อยู่ที่ข้างใต้ก็คือล้อเนี่ยเขาเริ่มกางออก นะครับถ้าพี่น้องนั่งเครื่องบินบ่อยๆข้างๆปีกเนี่ยจะเห็นว่าข้างลำตัวเครื่องบินปีกยื่นไปเนี่ยนะครับเขาจะต้องอะไรครับกางปีกเล็กขึ้นมานะเพื่อที่จะต้านลมนะครับให้ปีกเล็กเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆชะลอเครื่องบินทีละเล็กทีละน้อย Rallentando Rallentando นะครับทีละเล็กทีละน้อยชีวิตของเราเนี่ยในหลายๆครั้งนะครับเราก็จะมีจังหวะที่จะค่อยๆ landing เหมือนกันพี่น้องคิดถึงในจังหวะไหนครับที่ landing ครับบางครั้งเนี่ยเรากำลังเปลี่ยนงานใช่ไหมครับเรากำลังส่ง ผ่านงานหรือส่งต่องานเรากำลังส่งไม้ต่อเนี่ยครับคือค่อยๆทีละเล็กทีละน้อยนะครับค่อยๆช้าลงทีละเล็กทีละน้อยคนที่ใกล้เกษียณนะครับก็ค่อยๆถอยตัวเองออกจากการทำงานจากหน้าที่ต่างๆทีละเล็กทีละน้อยวันแล้ววันเล่าค่อยๆสะสมกันไปนะครับและ เหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือการเตรียมตัวไปพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าการเตรียมตัวที่จะหลับ ในองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นคือจะพบกับความตายนั่นเองฉะนั้นการพบกับความตายนะครับก็คือความเร็วของชีวิตเราก็ลดลงลดลงลดลงจังหวะของชีวิตก็ลดลงลดลงลดลงพี่น้องครับ ผมเคยมีประสบการณ์กับเขาเรียกว่า Death Watch Death Watch ก็คือการเฝ้ามองความตายเพราะเนื่องจากว่ามีพี่น้องหลายท่านนะครับที่เชิญให้ศิษยาภิบาลศาสนาจารย์เนี่ยไปอธิษฐานเผื่อคนที่กำลังจะตายพี่น้องเคยเห็นไหมครับว่าคนที่กำลังตายเนี่ยเขาจะมีอาการอะไรบ้าง แน่นอนครับนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงคนไข้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูเครื่องวัดนะครับก็เรียกว่า vital sign ก็คือสัญญาณชีพนะครับก็จะมีอะไรครับมีheart rate ก็คือจังหวะการเต้นของหัวใจ จังหวะการหายใจต่างๆเหล่านี้ความดันโลหิตต่างๆนั่นคือเป็นสัญญาณชีพการสัญญาณชีพนะการโชว์สัญญาณชีพอยู่บนจอนะครับใน ICU เนี่ยนะครับก็จะค่อยๆลดลงทีเล็กทีน้อยทีเล็กทีน้อย จังหวะการเต้นของหัวใจนะปกตินะครับประมาณ70นะครับก็จะลดลงเหลือแค่60 50 40 30นะครับ blood pressure หรือความดันโลหิตก็ค่อยๆลดลงนะครับเราเห็นครับว่าลักษณะแบบนี้คือการ landing ของชีวิต ในชีวิตของเรานะครับหลายๆครั้งเนี่ยก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรายังไม่ได้ไปพบกับองค์พระเจ้าเนี่ยชีวิตของเราหลายครั้งต้องแตะเบรกครับแตะเบรกเพราะอะไรครับเพราะว่า เราต้องการพักผ่อนเราต้องการฟื้นฟูสภาพเราต้องการที่จะฟื้นฟูจิตวิญญาณของเราจิตวิญญาณของเรานะครับเกี่ยวข้องกับร่างกายนะครับเขาเรียกว่าไซโคโซมาติกหมายความว่าคือร่างกายจิตใจประสานกันนั้นจิตวิญญาณของเรานะครับก็เกิดจาก ทั้ง3องค์ประกอบนี่คือร่างกายจิตใจจิตวิญญาณประสานกันจะต้องมี Rallentando Rallentando คือค่อยๆลดเพดานบินลงนะครับหาเวลาพักผ่อนหาเวลาสงบกับพระเจ้าหาเวลาที่จะฟื้นฟูสภาพจิตวิญญาณของเรากับพระเจ้า พี่น้องครับผมอยากจะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาที่เราไปต่างจังหวัดนะครับอาจจะขับรถไปเชียงใหม่เชียงรายหาดใหญ่สงขลา พี่น้องครับหลายๆคนบอกว่าโอ๊ยผมสามารถขับไปได้รวดเดียวเลย ผมอยากจะบอกครับ Rallentando นะครับ คืออะไรครับแวะปั๊มบ้างนะครับจอดพักบ้างนะครับสดชื่น จะกลับมาความสดใหม่จะกลับมาความมีชีวิตชีวาจะกลับมาไม่ง่วงนอนไม่หลับในนั้นนี่คือการเพิ่มประสิทธิภาพของชีวิตเรานะต้องช้าลงทีเล็กทีน้อยและก็ในสุดหยุดครับ พระคัมภีร์บอกว่าให้จงนิ่งเสียจงนิ่งเสียและจะรู้เถิดว่าเราเป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นการชะลอชีวิตของเรานะครับการแตะเบรกชีวิตของเราบ้างก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้น สามารถกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายครับผมอยากจะฝากพระวจนะของพระเจ้านะครับ1โครินธ์บทที่6ข้อ19 20ครับ1โครินธ์บทที่6ข้อ19 20ความดังนี้ครับ ท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าร่างกายของพวกท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตในตัวท่าน ผู้ซึ่งพวกท่านได้รับจากพระเจ้าและท่านทั้งหลายไม่ใช่เจ้าของตัวเอง เพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อไว้ ด้วยราคาสูงฉะนั้นจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่านเถิดเพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อเราทั้งหลายไว้แล้วด้วยราคาสูงครับพี่น้อง จงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่านเถิด พี่น้องครับอย่าปล่อยให้เราโอเวอร์เวทนะครับนะอย่าปล่อยให้เรามีร่างกายที่ไม่สวยงามเพราะฉะนั้นจงรักษาร่างกายเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าและเรารู้ว่าร่างกายนั้นเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเราต้องช้าลงเราต้องแตะเบรกบ้าง Rallentando ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
ทรงเนรมิตสร้างฟ้าและพื้นแผ่นดิน มีคืนและวันมีแสงในความมืดมิด ระบายลมปราณและสร้างชีวิตขึ้นมา โดยพระวาจาพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่ง พระองค์รักษา โรคภัยด้วยคำตรัสนั้น จงหายโรคนั้นก็หายไปโดยฉับพลัน สิทธิอำนาจทั้งหลายเป็นของพระองค์ ไม่มีอำนาจใดๆนอกเหนือพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไปตามพระทัย ถึงแม้ท้องฟ้าแผ่นดินจะสูญสิ้นไป แต่ทุกถ้อยคำพระองค์ไม่สูญสิ้นหาย ทรงห้ามสิ่งใดสิ่งนั้นไม่อาจต้านทาน ตรัสแล้วจะไม่เปลี่ยนคำไม่ล่าช้า ไป เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไปตามพระทัย เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไป ตามพระทัย